อากาศครึ้มค่ะทุกคน สามีกับน้องสาวสามี ไปรอตรงนู้นจ้ะ นู่นเดินกลับไปตรงนู้น ตอนเดินขึ้นมาก็เดินเลาะเขามาจากขึ้นเดินในป่าเขาเนาะ แล้วก็ขาออกก็ ออกมาจุดนี้ค่ะแล้วก็จะค่อยๆเดินกลับ นี่จ้ะ เห็นทะเลก็อดไม่ได้ที่จะหาของกิน หอยตาวัวจ้ะทุกคน แล้วก็เจอ นี่จ้ะ ตกใจ เจออีกแล้ว ไม่คิดว่าจะเจอค่ะ นี่ อันนี้ตัวเล็กหน่อยแต่ก็ไม่เล็กจัดสวยค่ะ นี่อะไรเอ่ยปูเสฉวนเปล่า อ่าปูเสฉวนจ้ะ นี่ได้อะไรคะ อู้ นี่อีกแบบนึง แต่ แต่ข้างในตัวเหมือนกันค่ะ นี่ปูด คือหมานแท้ ปื๊ดดีใจสุดๆนี่จ้ะสองตัวใหญ่ๆเลยสมูชเลยอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ นี่ ว้าว ใหญ่มาก เยอะ อู้โชคดีหมันหมัน มันมัน ว้าว ว้าวอู้ riesig ใหญ่มาก So schön ว้าว wirklich gesehen wie Stein gell อือนี่ถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ย จะคิดว่าเป็นหินนะคะ อุ้ยสวยมากดูทุกคนสวยจริงๆ อืม So schön
Mhm.
อืม So toll.
Schöne Farbe.
Ja. โอ้ยต้องกลับแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า เริ่มจะ น้ำเริ่มขึ้น นี่จ้ะ แล้วก็จะเริ่มมืดเพราะต้องเดินต้องเดินขึ้นไปบนเขาอีก นี่ค่ะแต่ก็ได้เยอะอยู่ค่ะสวยด้วย จ้ะ สวยสวยสวย
Meine Frau von dieser Platz aber ewig.
อ๋อ นายคันเนอร์คันเนอร์อินดีค่ะต่อ
Was?
อ๋อ นายนายตังค่ะ อ่าเอ่อ Ja, as <laughs>
Zum Nam Nam.